พี่บอกทำอะไรครับ
ครับ ใส่ประกับ crash bar กันล้มครับผม
เออ มีคอมเมนต์กันมาเยอะเลยพี่ทำไมเขาใส่
อืม
crash bar แล้วมันต้องมาใส่ประกับเพิ่มอ่ะ
ก็คือสมมติว่าถ้ากรณีเราล้มใช่ไหม อย่างน้อยอ่ะ
อ่า
crash bar เนี่ยราคาแพงกว่าประกับ
อ๋อ
ประกับตัวหนึ่งก็ราคาประมาณหนึ่งร้อย อย่างน้อยถ้าเสียให้เป็นรอยอ่ะ
อ่า
เราก็ให้เป็นรอยแค่เสียแค่หนึ่งร้อย
โห
ใช่ป่ะ อย่าง crash bar เราติดมาพันกว่าบาทสองพัน เวลามันเสียหายเราเราเสียให้มันน้อยที่สุด
อ่า โห
ก่อน เออ
save สองชั้นเลย save ชุดสีด้วย
ใช่
crash bar ด้วย แล้วก็มาประกับก่อนนะครับผมนี่เป็นประกับของ Motowolf นะครับผม อันนี้ใส่กี่กี่ตัวพี่
คันนี้ใส่หกตัวครับ ข้างละสามตัว
หกตัวข้างละสามนะครับผม อ่า ถ้าสนใจเดี๋ยวกดในตะกร้าได้เลยนะครับ นี่ครับ ช่างเราประกอบสองฝั่งเลยนะครับ ช่างวุฒิครับ
ครับผม
ไอ้สีเหลืองนี่คืออะไรครับ
นาฬิกาครับ
อ๋อ โอเคครับ แล้วมันช่วยอะไรครับ ใส่ทำไมครับ
เป็นคนตรงต่อเวลาครับ
อ๋อ โอเคนะครับ ไขข้อสงสัยแล้วนะครับ นาฬิกาตัวนี้เป็นรุ่น G-Shock นะครับผม ร้านเราไม่มีขายนะครับ แล้วพี่คันนี้ครับ โอ้โห ใส่มาแล้วครับ นี่เดี๋ยวรอใส่กล่องใส่กระเป๋าได้เลยนะครับผม แต่งเต็มนะครับ สาย touring ของ PCX นะครับ มีบาร์เสริม สามห้าหนึ่งสี่ ที่จับมือถือด้วย พี่วุฒิครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
ฮอนด้าครับ
Honda แล้วอันนี้ นี่ใช่ไหมพี่ แปด ปีที่พี่ได้มา
ใช่
ตรงนี้เลยครับ
ใช่ นี่แหละ ตรงนี้แหละที่ได้มา